ลูกเขยมังกรบทที่ 861 เปลี่ยนที่ใหม่แล้วสู้กันอีกที 2 ร้องตะโกนอีกครั้งหนึ่งส่วนเฉินเฟิงก็เตะสวนออกไปอย่างแรงหนึ่งทีเฉี่ยวผ่านศีรษะของตูกูหยุนไปพอดี แต่เสียดายที่เฉี่ยวผ่านไปเพียงนิดเดียว 3 เมื่อสิ้นเสียงลงทั้งสองคนต่างก็ถอยหลังไปหลายก้าวเพื่อเพิ่มความห่างออกไป ก็รักษาคำพูดดีเหมือนกันนะ เฉินเฟิงพูดด้วยรอยยิ้ม อย่าพูดมากด้านหลังเป็นที่โล่งกว้างแกกับฉันไปที่นั่นค่อยมาประลองแพ้ชนะกันอีกที ถึงแม้ตอนนี้ทั้งสองคนห่างออกจากกันมากแล้ว เฉินเฟิงก็มีโอกาสมากพอที่จะสามารถหนีไปคนเดียวได้ แต่เขาก็ไม่เคยคิดเลยเขาไม่อยากเห็นหลี่จือเยวถูกจับกลับไป นึกถึงนางหนูคนนั้นเป็นเพื่อนเดินทางที่ดีมาโดยตลอด ก็มีความรู้สึกเสียดายบ้างเล็กน้อย จึงบอกตกลงจากนั้นก็วิ่งนำหน้าไปยังทิศทางที่เขาชี้ไป ส่วนสถานที่นั้นก็เป็นสถานที่เงียบสงบดีจริงๆตั้งอยู่ที่เปลี่ยวห่างไกลความเจริญ ต้นไม้ใบหญ้าขึ้นรกเต็มไปหมดแสงแดดยามเย็นสาดส่องลงมาทำให้สะท้อนเงาต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ไม่ไกลนั้นทอดเงายาวไปตามทางออกไป สายลมยามเย็นพัดโชยมายอดหญ้าไหวเอ็นขึ้นลงลู่ไปตามแรงลมที่พัดผ่าน แลดูแล้วงดงามตระการตายิ่งนัก ที่นี่เหมาะสำหรับเป็นที่ฝังศพของแกเลย แกกับฉันยังไม่รู้ว่าใครจะตายก่อนใครกันแน่ ทั้งสองคนพูดจบแล้วก็เริ่มรบราฆ่าฟันกันต่อไปอีกครั้ง ถึงแม้ว่าตูกูหยุนจะมีพลังที่แข็งแกร่งกว่าบ้างเล็กน้อยก็ตาม แต่ว่าถ้าอยากจะเอาชนะเฉินเฟิงในเวลาอันสั้นนั้นก็คงไม่ใช่เป็นเรื่องที่ง่ายเลย อีกทั้งบริเวณรอบนอกก็ไม่มีสิ่งกีดขวางใดๆกระบวนท่าที่ใช้ในการต่อสู้ของทั้งสองคนจึงขยายวงกว้างออกไปมากขึ้น อย่างไม่มีความกังวลใดๆทั้งสิ้น นี่กลับทำให้เฉินเฟิงรู้สึกมีความกดดันเพิ่มมากขึ้น ตูกูหยุนเดิมทีก็ถนัดกับการต่อสู้ในกระบวนท่าที่ดุเดือดเลือดพล่านเช่นนี้อยู่แล้ว อีกทั้งสถานที่โล่งกว้างเช่นนี้ก็ยิ่งทำให้เขาสามารถแสดงฝีมือได้อย่างเต็มที่ จังหวะในการหลบหลีกของเฉินเฟิงก็ยิ่งยุ่งยากมากขึ้น แต่ก็ไม่รู้เพราะเหตุใดเซี่ยงหลานและเชี่ยนเสี่ยวหยุนก็ติดตามมาทัน ยืนห่างจากเฉินเฟิงพวกเขาไม่ไกลนัก แล้วหยุดยืนดูอยู่ตรงนั้น แกว่าพวกเขาสองคนใครจะเป็นคนชนะ ตอนนี้เซี่ยงหลานแลดูซีดเสียวไปมาก มองดูการต่อสู้ของเฉินเฟิงพวกเขาสองคน เธอก็ถามเชี่ยนเสี่ยวหยุนที่อยู่ด้านข้างด้วยความอยากรู้ เชี่ยนเสี่ยวหยุนส่ายหน้า ฉันก็ยังดูไม่ออกเลยพละกำลังของพวกเขาทั้งสองคนก็สูงด้วยกันทั้งคู่ เซี่ยงหลันพูดว่า มันเก่งกาจกันจริงๆเลยอย่างน้อยก็ต้องอยู่ในขั้นหัวจิ้งชั้นสุดแล้วล่ะ เชี่ยนเสี่ยวหยุนพูดว่า น่าจะเกินกว่านั้นนะที่บ้านฉันมีผู้อาวุโสที่อยู่ในขั้นหัวจิ้งชั้นสุด หลายท่านก็ยังแทบจะสู้ความเร็วอย่างนี้ของพวกเขาไม่ได้เลย เซี่ยงหลันพูดอย่างตกตะลึงว่า หรือว่าระดับขั้นปรมาจารย์แล้วเหรอ นี่คงเป็นไปไม่ได้มั้งปรมาจารย์ใต้หล้านี้ก็มีเพียงไม่กี่คนเอง เชี่ยนเสี่ยวหยุนส่ายหน้าอีกครั้งหนึ่ง ถึงแม้ว่าฉันไม่รู้ว่าปรมาจารย์จะร้ายกาจมากขนาดไหน แต่ระหว่างพวกเขาก็ดูเหมือนนะว่ายังไม่ค่อยคล่องแคล่ว อีกทั้งยังใช้กระบวนท่าเดิมๆวนเวียนอยู่อีก เชี่ยนเสี่ยวหยุนสามารถวิเคราะห์ได้อย่างชัดเจนอย่างนั้น เซี่ยงหลันไม่รู้สึกประหลาดใจอะไร เธอรู้ว่าถึงแม้ว่าเชี่ยนเสี่ยวหยุนจะไม่เป็นวรยุทธ์เลยก็ตาม แต่ยังไงก็ย่อมมีความรู้มากกว่าตัวเธออย่างแน่นอนภายในบ้านตระกูลเชี่ยนนั้นมียอดฝีมือมากมายขนาดนั้น ก็ย่อมต้องได้ซึมซับจากที่เคยได้ยินได้เห็นมาเป็นประจำ จึงได้รู้เรื่องราวมากมายเช่นนี้ เสียดายที่ว่าการต่อสู้ที่ดุเดือดขนาดนี้ของพวกเขาสองคนยังไม่มีใครมาชมดูกันเลย เซี่ยงหลันพูดด้วยความเห็นที่แปลกประหลาด เชี่ยนเสี่ยวหยุนพูดด้วยรอยยิ้มว่า แกกับฉันไม่ใช่คนหรือไง การต่อสู้แบบนี้หรือว่าไม่ได้ช่วยอะไรแกเลยเหรอ เซี่ยงหลันส่ายหน้าแล้วพูดว่า ตั้งแต่ที่ฉันเข้าไปอยู่ในหอจิ่วโหยวแล้ว ก็ไม่เคยชอบเรื่องพวกนี้เลยต่อให้ฉันมีโอกาสได้เห็นทั้งสองท่านที่อยู่ในระดับชั้นสูงสุดนี้แล้ว ฉันก็ยังไม่รู้สึกอยากจะสนใจอะไรเลย เชี่ยนเสี่ยวหยุนพูดว่า ก็เพราะว่านิสัยเอื่อยเฉื่อยขี้เกียจของแกอย่างนี้ไง เมื่อได้พบกับยอดฝีมือที่แท้จริงแล้ว แม้แต่จะหนีเอาชีวิตรอดยังทำไม่ได้เลย พูดพลางก็มีความรู้สึกว่ากำลังตำหนิเซี่ยงหลันอยู่ จึงพูดเสริมขึ้นว่า แต่ว่าถ้าหากด้วยนิสัยของแกอย่างนี้ หากตั้งใจอย่างจริงจังที่จะฝึกวรยุทธ์แล้วล่ะก็ ไม่มีทางที่จะทำได้ถึงระดับชั้นนี้หรอก เซี่ยงหลันพูดอย่างดีใจว่า แกเป็นคนเดียวที่เข้าใจฉันดีที่สุดเลย ยิ่งกว่านั้นฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าพวกเรานิสัยคนหนึ่งกระตือรือร้นอีกคนหนึ่งเอื่อยเฉื่อยขี้เกียจ ก็ยังเป็นเพื่อนสนิทกันแบบนี้ได้เลย เชี่ยนเสี่ยวหยุนครุ่นคิดแล้วพูดว่า ก็อาจเป็นเพราะว่านิสัยที่ต่างเกื้อกูลกัน แกกับฉันต่างก็เติมเต็มนิสัยของตัวเองที่ขาดหายไป ในระหว่างที่พวกเธอพูดคุยกันอยู่นั้น การต่อสู้ทางนั้นดูเหมือนจะยิ่งมายิ่งดุเดือดมากขึ้น ลมหายใจของเฉินเฟิงตามไม่ทันจังหวะจู่โจมตูกูหยุนแล้ว ถ้าหากยังรับทั้งหน้าหลังไม่ทันละก็ งั้นเขาก็จะต้องพบกับความพ่ายแพ้ไป ส่วนเขาก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงปัญหาเช่นนี้ แต่ตูกูหยุนกลับมองออกว่าเฉินเฟิงเริ่มจะหมดแรงแล้ว ก็ยิ่งเพิ่มพละกำลังอย่างฮึกเหิม หัวเราะแล้วพูดว่า ฉันจะดูว่าแกยังจะฝืนทนไปได้อีกกี่น้ำ เฉินเฟิงก็หัวเราะแล้วพูดว่า รอให้แกตายก่อนแล้วกัน ทึ่งปากดีนักนะอีกประเดี๋ยวดูว่าแกยังจะหัวเราะออกอีกหรือเปล่า หมัดทะลวงเขาไล่ชกไปยังหน้าอกของเฉินเฟิงจนหลบหนีไม่ทัน เฉินเฟิงจึงจำเป็นต้องต้านทานเอาไว้ ด้วยสองมือประสานกันไว้ตรงหน้าอก รับกระบวนท่าหมัดของเขาไว้ หลังจากที่ถอนร่นไปหลายก้าวเฉินเฟิงก็ยังไม่สามารถทนต่อแรงปะทะตรงหน้าอกของเขาได้ รู้สึกแต่เพียงว่าเจ็บปวดตรงนั้นอย่างรุนแรง ตูกูหยุนดูเหมือนจะรู้แล้วว่าหลังจากที่เฉินเฟิงฝืนรับกระบวนท่านี้แล้วจะต้องมีอาการเช่นนี้ จึงพุ่งตัวตามเข้าไปหาทันทีอาศัยจังหวะที่เฉินเฟิงกำลังหมดเรี่ยวแรง เป็นการเข้าถล่มซ้ำที่ดีที่สุด ส่วนเฉินเฟิงตอนนี้ก็ตกอยู่ภาวะลำบาก หายใจแทบไม่ทั่วท้องยังดีที่เขามีประสบการณ์ที่โชกโชนมาก่อน จึงได้เตรียมพร้อมไว้ล่วงหน้าแล้ว อาศัยพลังแรงที่ถอยออกไปเมื่อครู่ จึงรีบถอยหลังต่อไปอีกอย่างรวดเร็ว ทำให้กระบวนท่าจู่โจมของตูกูหยุน ดูเหมือนชอกลงไปยังกองสำลีมีแต่ลมแต่ไม่มีแรง แต่ว่าถึงจะรอดพ้นจากครั้งนี้ไปได้ ครั้งต่อไปก็ยังต้องตกอยู่ภายใต้จังหวะการจู่โจมที่ต่อเนื่องของตูกูหยุนต่อไปอีก แกดูซิว่านั่นคืออะไร ทันใดนั้นเซี่ยงหลันตะโกนด้วยความแตกตื่น เชี่ยนเสี่ยวหยุนก็มองไปยังทิศทางที่เซี่ยงหลันชี้ไป เงาร่างคนหนึ่งพุ่งเข้าไปยังเฉินเฟิง สองคนนั้นส่วนด้านหน้าของเงาร่างคนนั้นกลับเป็นลำแสงสว่างลำหนึ่ง แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป้าหมายของเขาจะเป็นคนไหนระหว่างเฉินเฟิงสองคนนั้น แต่ว่าเฉินเฟิงสองคนถึงแม้กำลังอยู่ในระหว่างการต่อสู้นั้น ก็ไม่ได้สนใจปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นจากภายนอกเลยแม้แต่นิดเดียว เมื่อกระบี่ยาวพุ่งเข้ามาใส่ทั้งสองคนต่างก็ผละออกจากกันทันที หลบพ้นจากการฆ่าสังหารอันว่องไวของกระบี่นั้น รอให้ยืมตั้งตัวได้แล้วก็หันไปมองเจ้าของกระบี่นั้นกลับเป็นเด็กหนุ่มที่ยังไร้เดียงสาคนหนึ่ง แต่ทั้งสองคนก็ไม่กล้าประมาณแม้แต่นิดเดียว เพียงแค่กระบวนท่ากระบี่นั้นก็แสดงถึงความสามารถที่ปรากฏออกมาให้เห็นแล้ว เกรงว่าฝีมือของเขาจะอยู่ระดับชั้นที่ไม่แตกต่างไปจากเฉินเฟิงสองคนนั้นเท่าไรนัก อายุเพียงเท่านี้ก็สามารถที่จะฝึกฝนได้ถึงขั้นนี้แล้ว มันไม่ใช่จะได้เห็นกันบ่อยนักก็เห็นจะมีแต่สามารถเทียบได้กับเน่เจิ้งแห่งสำนักเทียนซานที่ตายไปแล้วคนนั้นเท่านั้น เจ้าทารกน้อยแกก็มาจากไหนกันละ ตูกูหยุนถูกรบกวนอย่างไม่ทันรู้ตัว ถึงแม้ว่าในใจรู้สึกไม่พอใจก็พูดกับคนนั้นอย่างไม่เกรงใจ ส่วนเด็กหนุ่มนั้นก็รู้สึกโกรธมากเมื่อได้ยินที่ถูกเรียกเช่นนั้น แสดงสีหน้าโกรธเคืองออกมาให้เห็นชัดเกรงว่าไม่จำเป็นต้องร่วมมือกับเฉินเฟิง ทั้งสองคนก็ต้องต่อสู้กันเองอย่างแน่นอน ในเมื่อแกกล้าจะแตะต้องตัวคุณหนูตระกูลเราก็ย่อมจะต้องเตรียมตัวรับมือจากการสั่งสอนของตระกูลเชี่ยนพวกเราด้วย เด็กหนุ่มทำท่าทางเคร่งขรึมเยือกเย็น แต่ว่าด้วยอายุเพียงแค่นี้ท่าทางก็แลดูเหมือนเสแสร้งแกล้งทำ ตูกูหยุนพูดว่า คุณหนูตระกูลแกเหรอ หรือว่าแกจะเป็นคนตระกูลเชี่ยน เฉินเฟิงยืนฟังด้วยความฉงนมึนงง ไม่รู้เหมือนกันว่าตระกูลเชี่ยนนี้มันคืออะไรกัน ส่วนเด็กหนุ่มคนนั้นกลับตะคอกว่า ในเมื่อแกรู้แล้วแกยังไม่ยอมแพ้มาให้จับแต่โดยดี ถึงแม้ตูกูหยุนจะเกรงกลัวตระกูลเชี่ยนก็ตาม แต่ก็ไม่มีทางที่จะให้คนมาเหยียบหยามถึงเพียงนี้ พูดด้วยความโกรธเคืองว่า ทารกน้อยตอนที่ฉันออกท่องยุทธภพนั้นแกยังอยู่ในครรภ์มารดาอยู่เลย ถึงแม้จะเป็นเรื่องจริงก็ตามแต่เมื่อได้ยินคำพูดเช่นนั้นแล้ว เด็กหนุ่มคนนั้นสีหน้าเยือกเย็น เห็นทีจะต้องได้ลงมือต่อสู้กันแล้ว ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปตอนที่ 862 เด็กหนุ่มตระกูลเชี่ยน